เดี๋ยววันนี้ผมมี เนี่ยครับ มีรถคันนี้ฮะคันที่แต่งเสร็จ เรียบร้อยมาแล้ว แล้วก็เป็นรถรุ่นที่ นานๆจะมีได้ถ่ายทีนะครับ ก็คือรุ่น 4 ประตูเตี้ยเกรด Z นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาเดินชมรถคันนี้นะครับ ว่าการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ แล้วท้ายสุดก็คือเช่นเคยครับว่า รถหล่อๆแบบนี้ทรงแบบนี้ใช้เงิน ออกรถเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่เท่าไหร่เนาะแล้วก็รายละเอียดการทำไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะวันนี้ฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งมารีวิวรถคันนี้นะครับ
Yeah. You feel that? Kid, please. You're gonna make my soul into Swiss cheese. Nah. Yo, when the world feels dreary and cold and people trying to shoot holes in your ethereal soul, acting nasty like some bacterial mold, whatever happens, let it go and people flapping their gums, it's hard to listen when you feeling more broke than the two-party system. But loving where you at, that's the true art of living. Stop grasping, let it go and I got stress crashing on my couch again. Feet up on the ottoman. He never runs out of friends. He brought anxiety. They quietly signed a lease. I got the door locked with depression outside at least. Try to find peace.
สวัสดีครับ สวัสดีฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้นะครับ คันที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้กับรุ่น 4 ประตูเตี้ย เกรด Z นะครับ กับเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ maxforce ใหม่ล่าสุดของ Isuzudmax 2025 นี้นะครับอ่ะ ไม่เป็นการรีรอนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับว่าการตกแต่งคันนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของรถคันนี้ที่ถ่ายตอนนี้นะฮะมีอะไรบ้างนะครับนี่ฮะอย่ารับชมตรงนี้เลย คันที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คือคันนี้ก็คือรุ่น Cab4 2.2 เกรด Z นะครับ หรือว่า 4 ประตูเตี้ยเกรด Z นานๆที่จะมี ลูกค้าทำเรื่องเข้ามานะครับ เพราะเกรด Z นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดของ 4 ประตูเตี้ยนะครับ 4 ประตูเตี้ยรุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ออปชั่นเยอะที่สุดแล้วนะครับ ใน ตระกูลของ D-Max 4 ประตูเตี้ยนะครับ คันนี้ สีเทาเอลบูทนะครับ หรือว่าสีเทาใหม่นะครับ การตกแต่งคันนี้นะครับ นี่ ก็คืออยู่ที่ล้อนะครับ ก็คือโปรโมชั่นที่ ตกแต่งโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็คือเป็นการตกแต่งตามที่เจ้าของรถต้องการอยากให้รถของเขาเป็นนะครับ คันนี้ลูกค้าอยากได้ล้อ แบบนี้นะฮะล้อนี้ก็คือเป็นล้อ TC 005 นะครับ ก็เป็นล้อที่ผมว่าใส่แล้วก็สวยดี แล้วก็ที่สำคัญไม่ล้นด้วยนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง 265 45 นะครับโทษที265 40นะครับ18 นิ้วคันนี้กดหน้าลงมา2นิ้วนะครับคันนี้ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ 8.5 นิ้ว คือเน้นไม่ล้นนะครับล้อแบบนี้ครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือมิติของ รถนะครับคอนเซปต์ของลูกค้าก็คือ ต้องการแต่งใช้งานล้อไม่ล้นนะครับนี่ฮะ แล้วก็ด้านหลัง คันนี้ก็คือ โหลดลงมา4นิ้ว ขนาดยางก็คือเท่ากันครับ265 40แล้วก็ลงมา4นิ้วแบบนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้คือ ทรงหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับก็เป็นทรงที่ว่าต้องการเตี้ยนิดนึงนะครับถ้าโหลด4ก็คือเน้นเตี้ยเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดทรงที่แบบข้างหลังดูเตี้ยหน่อยนะครับแต่หน้าก็คือจะเชิดนิดนึงนะครับ นี่ฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการการตกแต่งนะฮะคันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของรถคันนี้หน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับ กับสีเทาเอลบูทเป็นสี ที่มาแทนสีเทาแลมโบนะครับสีเนี้ยถ่ายค่อนข้างยากนะครับ ด้วยตัวกล้องที่ถ่ายนะครับแล้วสีที่เห็นนะคือตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า แนะนำให้ลูกค้ามาดูด้วยตาเปล่าจะดีกว่านะครับเพราะสีนี้เป็นสีที่ถ่ายค่อนข้างยากนี่ฮะส่วนด้านท้าย นี่ฮะอันนี้คือเกรด Z เกรด Z ก็คือมีแปะมาให้แบบนี้เลย แล้วก็เครื่องยนต์ 2.2 Max Force นะครับ ข้างหลังก็คือลูกค้าถอดกันชนหลังออกนะครับใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือปล่อยโล่งแบบนี้ครับเพราะตอนนี้ค้ำหลบป้ายถ้าลูกค้าท่านใดใส่นะครับตอนนี้บางที่ บางจังหวัดนะครับตำรวจ เริ่มจับแล้วนะครับตรงนี้ครับเพราะมันใส่แล้วมันเหมือนไปบังกรอบป้ายทะเบียนนะฮะทำให้ ตำรวจตอนนี้ก็คือเรียกแล้วจับนะครับตรงนี้ก็เลยตอนนี้แนะนำลูกค้าไม่ต้องใส่ดีกว่า เพื่อ เวลาเข้าด่านก็จะได้คุยกับตำรวจง่ายขึ้นนะครับนี่ ส่วนด้านท้าย ไฟท้ายก็คือเป็นไฟท้ายสามช่องแบบนี้อยู่แล้วครับมี LED ให้สำหรับในรุ่นเกรด L ขึ้นไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ชุดล็อกฝาท้ายนะครับเรามีติดตั้งให้นะครับกับรถทุกคันเวลาล็อกรถกดรีโมทล็อก ฝาท้ายล็อกไปด้วยนะครับอย่างคันนี้ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ก็คือ มีให้ทุกรุ่นตั้งแต่เกรด S จนถึงเกรด Z รุ่นท็อปเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเวลาถอยหลัง จะมองเห็นไหมเรามี กล้องถอยหลังให้ทุกรุ่นนะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งเป็นฟิล์ม รอบคันก็คือ60นะครับแล้วก็บานหน้าก็60เช่นเดียวกัน ก็คูณง่ายๆก็คือ60ทั้งคันนะฮะ ฟิล์มเราสามารถเลือกได้นะครับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสายตาก็สามารถแจ้งก่อนที่จะทำการติดตั้งได้นะครับ เพราะเวลาติดไปแล้วมันลอกไม่ได้นะครับ ตรงนี้ฮะลอกได้แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับแต่ถ้าลูกค้า ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาก็แจ้งมาได้เลยครับก่อนที่จะทำเรื่องเนาะตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ คิ้วกันสาดแบบนี้ก็คือมีติดตั้งให้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าเวลาจอดรถแล้ว กลัวร้อนก็คือต้องการที่จะเอากระจกลงเราติดตั้งให้นะตัวนี้อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ นี่ฮะส่วนด้านในของรุ่น Z ที่บอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปก็คือของรุ่น Z ข้างในจะเน้นความหรูหรานะครับนี่ฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับให้เรียบร้อย แล้วก็ multifunction นะครับมี control เครื่องเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี cruise control ให้นะครับอยู่ตรงนี้ ลูกค้าสามารถ control ได้ทั้งสองฝั่งเลยตรงนี้นะฮะ ล็อกความเร็วได้เวลาวิ่งทางไกลก็สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ หน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดคนละแบบกับรุ่น เกรด L นะครับจะดูหรูกว่านะครับเนี่ยหน้าจอใหญ่กว่านะครับจอ MID แล้วก็ จอคือเป็นจอ 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับตรงนี้ ส่วนเกียร์คันนี้ก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ รุ่น4ประตูเนี่ยจะไม่มีเกียร์ออโต้นะครับในรุ่นเกรด Z นะครับจะมีในเฉพาะเกรด L แล้วก็เกรด S เท่านั้นถ้าในรุ่น Z เกียร์ออโต้ก็คือจะอยู่ในรุ่นยกสูงนะครับ แล้วก็นี่ฮะ รุ่นนี้ก็จะมีหัวเกียร์ที่หุ้มหนังนะ รุ่นเกรด Z ก็คือจะพิถีพิถันในเรื่องรายละเอียดเนาะเน้นความหรูหราเน้นความ ใช้งานที่แบบดูลงตัวนะครับดูหรูขึ้นนะครับเนี่ยฮะส่วน หลังคาก็เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับนี่ฮะลูกค้าท่านใดกลัวเปื้อน บอกได้เลยฮะรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีกำลังทรัพย์ถึงนะฮะตรงนี้ นี่ฮะเบาะก็เป็นเบาะหนัง เบาะหนังเป็นเบาะหนังคูแม็กให้นะครับทั้ง ข้างหน้าทั้งข้างหลังนะฮะนี่ติดให้เรียบร้อย รวมถึงแผงข้างประตูด้วยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือ มีหนังให้นะครับทั้งคัน ลูกค้าท่านใดที่กังวลว่า รถจะเลอะ หรือเปล่าเนี่ยฮะเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับนี่หรูหราแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ชอบความหรูหราแนะนำฮะมีกำลังทรัพย์แนะนำเป็นรุ่น Z จะสวยลงตัวนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญนะครับ ด้าน ก็คือที่นั่งตอนที่2นะครับก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะครับในรุ่นเกรด Z ก็จะมีแค่รุ่นเดียวนะครับที่มีฮะรุ่น Z นะครับในรุ่น4ประตูเตี้ยรุ่น L รุ่น S จะไม่มีให้นะครับแอร์ตอนหลังนี่อันนี้มีให้เรียบร้อยเน้นความสะดวกสบายนะครับตรงนี้ นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะนี่ ที่ อยากได้สีอื่นนะครับอย่างรุ่นนี้นอกจากสีเทาเอลบูทแล้วก็ยังมีสี ขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับก็ลอง ทักเข้ามาผมได้นะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ ทำเรื่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็สีมีอยู่3สีก็ลองเลือกดูว่าสีไหนที่ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเองนะฮะตรงนี้ ส่วนเรื่องรายละเอียด การทำเรื่องนะครับ รุ่น 4 ประตูเตี้ยเกรด Z แบบนี้ ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ดาวเริ่มต้นใช้เงินอยู่ที่ 69,999 บาท ก็คือพูดง่ายๆก็คือ 70,000 มีทอนนะครับ พูดง่ายๆนะครับตรงนี้ก็คือใช้เงิน 70,000 มีทอนให้นะครับ คุณสมบัติของการที่จะดาวเริ่มต้นก็คือ 1 ลูกค้าต้องมีอาชีพทำที่เป็นหลักแหล่งไม่ติดเครดิตนะครับ แล้วก็ สามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ขอคนกู้ร่วมหนึ่งท่าน หรือไม่ก็ต้องมี คนค้ำหนึ่งท่าน ในกรณีที่ลูกค้ารายได้ไม่ถึง 2 เท่านะครับ ตรงนี้ ถ้าจริงๆ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กังวลเรื่องการทำเอกสารรายละเอียดต่างๆ รวมถึง ค่างวดของรถรุ่นนี้เท่าไหร่ก็สามารถทักหาผมได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เช่นเคยครับ สะดวกช่องทางไหนหลังป้ายแดงก็ทุกช่องทางก็สามารถทักหาผมได้นะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบรายละเอียดแล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้นะฮะตรงนี้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถทำเรื่องได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะขอให้อยู่ในประเทศไทย ผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์คอยวิ่ง support ให้นะครับ ก็ โดยที่ไม่ต้องเดินทางเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ตรงนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ ตรงไหน ขอให้ มั่นใจได้เลยครับว่าต้องการเรื่องกับทำเรื่องกับผม เดี๋ยวผมให้เจ้าที่ไฟแนนซ์คอยวิ่ง support ให้นะฮะตรงนี้ ก็ วันนี้ก็มาถ่ายให้ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการหารถไปใช้ กลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แนะนำเลยฮะรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ท็อปสุดนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีกำลังนะครับ หรือว่า ลูกค้าท่านใดที่จะมองรุ่นอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 4 ประตูเกรด L เกรด S นะครับ หรือจะเป็นรุ่น Cab ก็ทักหาผมได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองดูว่า ใช้เงินดาวน์ rate ไหนค่างวดเท่าไหร่ที่จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเองก็ลองทักเข้ามาผมได้ที่ผมทำรายละเอียดใบเสนอราคาไปให้นะครับ ตรงนี้ก็ยินดีครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ การซื้อขายรถยนต์ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าเนาะลูกค้าพอใจที่จะจ่ายเงินดาวน์ประมาณนี้ค่างวดประมาณนี้ในรุ่นนี้นะครับ ก็ลองทักเข้ามาผมเดี๋ยวผมจัดการให้ฮะรายละเอียดใบเสนอราคาให้นะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเพียงเท่านี้นะครับฝากด้วยฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ที่ช่องของ YouTube ช่องนี้ให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปใน รุ่นอื่นๆนะฮะตรงนี้โอเคฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ ว่าผมจะมาถ่าย รถรุ่นไหนรถรุ่นไหนมาถ่ายให้ชมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆ แบบ ไหนที่จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับอ๋อแล้วลืมบอกอีกอย่างนะครับสำหรับ ลูกค้าที่เป็นครอบครัวของอีซูซุนะครับ ถ้าคุณใช้อีซูซุอยู่แล้วนะครับ ต้องการทำเรื่องก็คือรับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ สำหรับครอบครัวอีซูซุนะฮะไม่ว่า คุณจะใช้หรือว่าคนในครอบครัวคุณใช้ก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะฮะช่วยเงินดาวน์ 10,000 บาทนะครับ หรือว่าลูกค้าใช้รถยี่ห้ออื่น ไม่ได้ใช้อีซูซุนะครับ ก็ช่วยดาวน์ 5,000 บาทอันนี้เป็นข้อดีของ อีซูซุนะตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นให้หลากหลาย แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นพนักงานประจำ ข้าราชการ โรงงาน ลูกจ้างประจำนะครับ แล้วก็ค้าขาย รวมถึงอาชีพเกษตรกรนะครับ ลูกค้าก็สามารถรับเงินช่วยดาวน์อีก 10,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้ามีคุณสมบัติในที่ผมแจ้งไปนะครับ ใช้อีซูซุอยู่แล้วทำงานตามที่ผมแจ้งไปก็รับช่วยดาวน์ไป 20,000 บาท 20,000 ก็สามารถนำมาช่วยดาวน์ได้นะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ save เงินดาวน์ลงนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะเอาเงินดาวน์ตรงนี้ไปช่วยให้ค่างวดถูกลงก็ได้อยู่ที่ตัวลูกค้าเองนะครับ ว่า ส่วนลดตรงนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าตรงไหนบ้างนะครับ ก็ลองพิจารณา ได้เลยนะฮะหรือว่า ไม่แน่ใจทักเข้ามาหาผมได้เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้นะครับ ตรงนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ bye bye ฮะไปแล้วฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I wanted her, she didn't want me, ooh. Now she want me, I don't want her, ooh. Phone on my phone, can't stand her, ooh. If it ain't money, don't call me, ooh. Big bang, cheese, bang, Billy gang, ooh. Fake stash, phone gang, Finny gang.